<laughs> อืม อัน อันอีเว้าเด้อ อีเว้าเด้ <laughs> เอ้ย เอา อันย้านเขาขอผู้บ่าวมาเนาะ เขาขอผู้บ่าวมาหลายเที่ยแล้วนะ เออ เอาผู้บ่าวแด่นะ เออ อันอาจสิมื้ออื่นพู้นแหละมั้งเออ เพราะว่ามื้อนี้มันเจ็บแขนแด่แล้วก็ มื้อนี้มันก็รออืมมื้ออื่น มื้ออื่นนี้วันอาทิตย์แม่นบ่ล่ะ อืม อาทิตย์วันจันทร์อังคาร เออ ก็ต้องล้อมหัวนอนแต่หัวค่ำก่อน เออ เพราะว่าคันนอนหัวค่ำแล้วเราก็สิได้ นี่เด้เด้กว่าเราสิเฮ็ดนวดแล้วเด้อ โอ้ใช้เวลาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็เราสิมาเขียนคิ้วอั่นเพิ่มขึ้นมาก็ โอ้บ่แน่เดะใส่เข้าอีกนะ โอ้ใส่เข้าก็ย้านอยู่เด้อ เออย้านผัวมาเห็นน่ะ อืม เออเอาใส่นวดนี่พอเตรียมกระดาษทิชชู่เด้อ คันนั้นผัวตื่นประตูแล้วก็หันหลังไว้เด้อ ตืดๆๆๆแล้วก็พอแล้ว อันกระดาษทิชชู่เราก็ป้ายตั้งแต่ฮีลงมา เช็ดสองรอบสามรอบนี่มันก็สิออกเบิดอยู่อันเนี้ย อืม คันเป็นใส่นวดใส่เข้าลงไปแล้ว เช็ดเบิดมือแล้วมันสิออกบ่บัดเนี่ยมันก็ดำกะดอกกะเดีย อันผู้ลางคนนั่นข้อมัดเข้มๆเด้อเด้อ <laughs> ข้อเข่าเข้มๆได้จักหน่อย เออ เจ้าข้อเข็มเนี่ยไปเข็มเฮอเอาเอาแค่นวดเหยาะๆปานปิงเกาะก็พอแห้งแล้วนะอืม เนี่ย อืม โอ้ย คันเว้าแล้วอัน อันข้อความอัน อันผู้สาวเขาก็ อ่า ผู้สาวของผู้บ่าว <laughs> ส่งข้อความมาหลายกะดอกกะเดียเด้อ อืม เอาแฮ่นี้ปานนั้นคนจังหวัดเลย อันคนทางอันพู้นน่ะกรุงเทพพู้นน่ะ เอ้าส่งมาอันหาอันผู้บ่าวแล้วนะ อืม เอาเราอ่านเด้ เออ เขาบอกว่าผู้บ่าวมื้อใดอั่นสิตอบข้อความหั้นอืม มื้อใดสิตอบข้อความ เอ่อเราก็บอกว่า เออ บ่ค่อยสำบายสองมื้อสามมื้อแล้วเนี่ยนะ เออ เขาก็บอก อั่น เขาถามเรามาเดะ เออ ประมาณสองสามมื้อ เออสองสามมื้ออาจอาจสิออกนั่นน่ะ เออ เขาก็ว่านู่นนี่นี่นั่นนั่นแหละ เออ หลายอย่าง อัน อันคันนั้นคันเราอยู่ผู้เดียวน่ะเนาะ คันเราบ่ได้เอาผัวนั่นน่ะ เราก็มื้อเว้นมื้อออกก็ได้แม่นบ่ล่ะ บัดนี้เราเอาผัวแล้ว อั่น เราย้านเขาตายก่อน เบิดวัยอันควร <laughs> เอ้า ย่างออกมาแล้วเนาะคันนั้นหลับตื่นใหม่ซี้นะเนาะ แตกขี้ตาได้บ่แตกขี้ตาได้ตื่นมาสั่งท่าสั่งใส่เห็นผู้ชายอยู่ในห้องกับเมียน่ะ แล้วเมียน่ะเฮ็ดงานอยู่ห้องนี้เด้อบัดเนี่ย เออ เฮ้อลองคิดเบิ่งเด้อเนี่ย แล้วบัดนี้อั่นมาดผู้ชายน่ะ <laughs> ย่างสั่งสะสั่งทาแล้วมีหึงหนวดหึงเขาออกมาแล้ว เสื้อผ้ามันหยังก็เป็นของผู้ชายเบิดเด้อบัดเนี่ย เออ แล้วผัวซั้นสิบ่ตายคาห้องแดกๆๆๆๆๆๆกว่าสิว่าอธิบายได้เมียเองที่รักพู้นน่ะว่าสิเขาสิมาเชื่อเราบ่บัดเนี่ย อืม เออ หั้นเนี่ยมันมันต้อง <laughs> เอานิดหน่อย <laughs> เอานิดหน่อย เอาพอลวกๆเช็ดออกไวๆนั่นแหละ อืม เอ้ย คลิปสั้นน่ะบึดเดียวมันก็ไปไล่กระโดกกระเดียแล้วเด้อเออ เอาสั้นเนี่ยเป็นคนนั่นอ่า ไม่ยังก็แล้วแต่เด้อเออไม่ยังก็แล้วแต่คันสั้นน่ะเป็นคนที่ เว้าแล้วแล้วเลยเออเว้าแล้วแล้วเลย อัน เว้าแล้วก็คือไม่ยังก็แล้วแต่ อันสั้นสิบ่เก็บมาใส่ใจเด้ออืม คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่าคันเรื่องมันเกิดมื้อนี้สั้นก็อยากให้มันอยู่แค่มื้อนี้เออบ่อยากให้มันไปฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้อเออ ไม่ยังก็แล้วแต่เออ เอฟ ซี คือกัน สั้นเป็นคนที่เว้าตรงๆสั้นเป็นคนมักเว้าตรงๆก็คือว่า คือเราเว้ากันนะเว้าแล้วก็คือโอเคจบไปเลย คือเราบ่อยากให้ ให้หลายๆคนนั้นมาเก็บมาเว้าหลายๆมื้อหลายๆมื้อนะเพราะฉันเป็นเป็นนิสัยคือบอกตรงๆอะ ฉันเป็นนิสัยฝรั่งนะฉันอยู่ในเมืองนอกมานะ อีสามสิบปีแล้ว เพราะฉันเรียนรู้อยู่กับเมืองนอก ฉันบ่เรียนรู้อยู่กับ อ่าสมองฉันเนี่ยนะ คือฉันเติบโตในเมืองไทยจริง แต่ว่าฉันออกมันเมืองนอก มาอยู่เมืองนอกนะ ในสมองของฉันเนี่ยเรียนรู้หลายๆอย่างในในการที่ว่า บ่เป็นหยังก็แล้วแต่ใน <coughs> ลักษณะอันเมืองนอกเดะ คือสมมุติว่าฉันน่ะใช้ชีวิตผิดๆมาตั้งแต่แต่ก่อนเดะ อ่าโน่นนี่นี่นั่นโน่นนี่นี่นั่นนั่นแหละบัดนี้มันมาอยู่เมืองนอกนะบัดนี้มันผิดไปเบิดเลยบัดเนี่ย คืออยู่เมืองนอกนะ เขาอั่นเพื่อนร่วมงานหรือมันหยังก็แล้วแต่นะเขาถ้ามีปัญหาจั่งกันซี้นะ เขาให้ขอโทษจับมือกันจั่งซี้แล้วก็หายเลยคันผู้ใดบ่หายก็คือ ก็คือว่าฮู้ฮู้นั่นน่ะคือบ่เข้าใจจั่งซี้นะ แล้วบัดนี้เราเราได้มาเรียนรู้อยู่เมืองนอกนะเราก็เลยว่า โอเคเราเป็นคนนิสัยเมืองนอก เออ เมืองนอกนะฝรั่งเขาอีเว้าแล้วเว้าเลยเว้าแล้วจบลงหั้นอืมเขาอีบ่เว้าแล้วเอาไปต่อยอดต่อ ดอกกระทอกกระถินเอาไปต่อ <laughs> บ่ คือเว้าแล้วจบ เคลียร์เว้าแล้วจบเออคือเคลียร์เป็นอย่างคือถ้าถ้าเราเคลียร์อย่างนี้หรือเราอีฮอบไปเคลียร์เคลียร์เคลียร์หลายๆเดือนหรือหลายๆปี มันก็อีมีแต่ขยะไง คือเราเคลียร์ตรงนี้ปั๊บก็คล้ายว่า มีเชือกผูกปมหยังนะแล้วหาตัดปุ๊บมันอีขาดไปเลย คล้ายๆมีปัญหาหยังคือถ้าเราเว้าจบปุ๊บจบ คือเริ่มต้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราอีบ่ได้เก็บขยะมาใส่ถุงตลอดเวลานะเรา ฉันเป็นคนมักปล่อยวางเลยแต่ฉันเป็นคนมักเว้าตรงๆ คือเว้าแล้วแล้วเลยเว้าแล้วจริงใจเว้าแล้วบ่ได้เครียดบ่ได้ อันนั้นอันนี้อันนั้นคือเว้าอธิบาย อยากให้ทุกคนน่ะคือเข้าใจว่านิสัยมาดามน่ะมันเป็น บอกคำเดียว เออ คือถ้าว่าให้อภัยก็ให้อภัย ถ้าบ่เครียดก็คือบ่เครียด อืม คือจริงใจก็คือจริงใจ คือบ่ได้หลอกก็คือบ่ได้หลอก เออ เป็นคนที่เว้าคำเดียว เป็นคนที่ซอยก็คือซอย เออ และเป็นคนที่ถ้าได้หันหลังแล้วก็คือไม่หยังก็แล้วแต่เด้อถ้าได้ย่างออกมาแล้ว คือสุดๆแล้ว ก็คืออีบ่ย่างกลับไป อืม อีบ่ย่างกลับไป คืออีบ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้ความวุ่นวายหรือว่าความมาหยังเยอะแยะ เพียงแต่ว่ามาดามเป็นคนที่คิดแล้วก็เก็บกด เก็บแล้วก็แก้อ่าบ่แม่นเก็บแล้วสานต่อบ่แม่นเก็บแล้วสะสม คือเก็บมาคิดนะหมายความว่าเก็บมาคิดนะว่าคันมาดามผิดขอโทษ คันขอโทษให้แล้วแล้วไปถ้าบ่แล้วก็ ก็คืออีบ่เว้าบ่เว้าอีกอีกหลายเรื่องหลายอย่างหลายๆอย่างอยู่อยู่กับผัวคือกันเด้อคันหาเมียอีเฮ็ดแบบนี้หาผัวบ่เฮ็ดอ่าเอาแล้วเด้อบัดนี้คือมาดามนั้นเป็นคนถ้าถ้าตกลงกันแบบนี้ก็คือตกลงแบบนี้ถ้าบ่ตกลงแบบนี้ก็คือบ่ตกลงแบบนี้ ก็คือถ้ามาดามนี่ถ้าได้เว้ากับผัวแล้วเฮ็ดกับผัวน่ะบ่เกินครึ่งชั่วโมงบ่เกินครึ่งชั่วโมงสิบ่ให้มันข้ามมื้อข้ามคืนเด้ออืมอีทะเลาะกันแค่ใดก็แล้วแต่ คือว่าครึ่งชั่วโมงนะ ก็คือบ่ให้มาห้ามบ่ให้มาห้ามว่า อันนั้นอันนี้อันนี้บ่ครึ่งชั่วโมงนะเฮ้ยไปย่างก็ไปสั้นอีไปย่างก็ไป เสร็จแล้วครึ่งชั่วโมงกลับมาต้องคุยกันดี ต้องลืมทุกสิ่งทุกอย่างนี่อืมบ่แม่นว่าเรากลับมาแล้วเรามาเว้าเรื่องเก่านั้นบ่ได้อืมหั้นแหละ มาดามเป็นคนนิสัยเมืองนอก อืมคันหาโกรธเครียดบ่ต่อว่า เพียงแต่ว่า รู้แล้วก็จบแค่นั้น อีไปเว้าบ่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 มันเสียเวลา เอองอกเต็มหัวแล้ว มีเวลาเยอะแยะที่เราต้องอีมาแก้ไขมาทำมาหากินบ่มีเวลาหาบ่เข้าใจกันก็คือ คือมันเสียเวลานะเสียเวลาคนหนึ่งจั่งซี้นะ คือมันเสียเวลาไปหลายๆอย่าง เออคันหาดีดีคนหนึ่งก็คือว่าแทบบ่เสียเวลานะอืม ก็คืออยากให้ทุกคนก็เข้าใจว่าการให้อภัยเป็นการดีที่สุด ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น ให้อภัยกับครอบครัวเรานะเป็นการที่ดีที่สุด เพราะว่าทุกอย่างการให้อภัยนี้เป็นการที่เอาชนะใจตัวเองที่สุด ถ้าเรายังบ่ให้อภัยตัวเองและบ่ให้อภัยผู้อื่นก็คือว่าเราก็ยังบ่เอาชนะใจตัวเองได้ ถ้าเราเอาชนะใจตัวเองได้เราโอเค ทุกอย่างเราต้องยอมรับว่าเราดีเราอย่าไปว่าตัวเองเราอย่าไปซ้ำเติมตัวเอง อืม ว่าตัวเองแบบนั้นแบบนี้อย่าไปว่าคือว่าตัวเองดี ตัวเองได้เรียนบทเรียนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือว่าตัวเองดี เออ ผู้อื่นก็ดี แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดี เออ ให้คิดว่าดีทุกอย่าง อย่าคิดว่ามันบ่ดีเด้อ ดี ดีเบิด